ตอนนี้มาถึงคลิปที่สามแล้วนะครับสำหรับ องค์ความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์นะครับซึ่งในคลิปที่สามเราจะพูดถึงวิธีการศึกษาทางรัฐศาสตร์ซึ่งในหน่วยนี้ทางผู้บรรยายเองนะครับได้รวบรวมเนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับวิธีการศึกษาทางรัฐศาสตร์ซึ่ง ได้แยกออกเป็นสามประเด็นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งเป็นวิธีการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวปรัชญานะครับประเด็นที่สองเป็นวิธีการศึกษาตามแนวสถาบันและโครงสร้าง ประเด็นที่สามเป็นวิธีการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวระบบและวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไป เข้าสู่เนื้อหาสาระกันเลยนะครับ ในส่วนของประเด็นที่หนึ่งวิธีการศึกษาตามแนวปรัชญานะครับการศึกษารัฐศาสตร์ในแนวปรัชญานะครับก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียกรวมกันว่าปรัชญาการเมืองนะครับโดยเฉพาะการศึกษาในยุคกรีกโบราณและ ยุโรปยุคกลางนะครับส่วนการศึกษาในช่วงปลายคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับมักจะเรียกกันว่าเป็นทฤษฎีการเมืองนะครับซึ่งมีเนื้อหาที่ครอบคลุมในหลายประเด็นนะครับก็ได้แก่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับรัฐเกี่ยวข้องกับผู้ปกครองเกี่ยวข้องกับการเมืองบ้างนะครับการปกครองรัฐบาลอำนาจรัฐธรรมนูญกฎหมายพลเมืองสิทธิและเสรีภาพนะครับรวมถึงการดำเนินวิถีชีวิตทั่วไปของมนุษย์ด้วยนะครับทั้งนี้โดยที่นักปรัชญาแต่ละคนมีความสนใจที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็นักปราชญ์นะครับเหล่านั้นหรือว่านักปราชญ์ปรัชญาทางการเมืองในในในยุคนั้นนะครับต่างก็มีความต้องการในจุดมุ่งหมายที่คล้ายๆกันนะครับก็คือการแสวงหาเป้าหมายในอุดมคติแล้วก็การนำเสนอแนวทางวิธีการในการที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมส่วนรวมและก็ประโยชน์ของประชาชนทั่วไปนะครับ ดังนั้นการศึกษารัฐศาสตร์ในแนวปรัชญานะครับจึงเป็นการศึกษาที่ถือว่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่นักปราชญ์สนใจและให้การเสนอแนะไว้นะครับอย่างเช่นข้อเสนอแนะของ โสโสเครติสนะครับเกี่ยวกับเป้าหมายความต้องการและรูปแบบที่ดีของรัฐนะครับการกระทำทางการเมืองที่ดีและยุติธรรมนะครับและระเบียบแบบแผนทางการเมืองที่ถูกต้องและดีงามนะครับส่วนข้อเสนอแนะของเพโตรนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐในอุดมคตินะครับผู้ปกครองที่ดีหรือกษัตริย์นักปราชญ์นะครับข้อเสนอแนะส่วนในข้อเสนอแนะของอริสโตเติลนะครับที่เกี่ยวข้องกับรัฐในอุดมคติและระบบการปกครองที่พึงปรารถนาตามหลักการปกครองตามสัดส่วนที่ยึดถือคุณความดีนะครับความเสมอภาคตามสัดส่วนหลักความยุติธรรมเฉลี่ยนะครับส่วนข้อเสนอแนะของแมคคิเวลลีนะครับซึ่งเป็นนักปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องศิลปะของอำนาจและการปกครองนะครับหน้าที่ของรัฐในการสร้างความมั่นคงปลอดภัยและการกินดีอยู่ดีให้แก่มนุษย์นะครับเป้าหมายสูงสุดของการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม ส่วนข้อเสนอแนะของโทมัสฮอบส์นะครับเกี่ยวกับความยุติธรรมในรูปของกฎหมายที่ผู้ปกครองหรือองค์อธิปัตย์เป็นผู้ถือครองและใช้เพื่อสนองตอบต่อการบรรลุเป้าหมายสูงสุดก็คือ การสร้างความปลอดภัยให้แก่มนุษย์ นะครับในส่วนของข้อเสนอของจอห์นล็อกนะครับเกี่ยวกับอำนาจส่วนกลางที่จำกัดของรัฐบาลเพื่อการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับและสิทธิของ ประชาชนในการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะครับนี้ในส่วนของ ข้อเสนอของรุสโซ นะครับเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองนะครับเป็นของชุมชนก็ถือว่าไม่ได้เป็นของรัฐบาลนะครับโดยรัฐบาลมีหน้าที่เพียงเป็นผู้ปฏิบัติตามความต้องการของชุมชนนะครับการทำสัญญาประชาชนประชาคมร่วมกันของประชาชนนะครับบนพื้นฐานของ เจตนาร่วมนะครับที่ประกอบไปด้วยเหตุผลและผลประโยชน์ทั่วไปของของส่วนรวมนะครับทีนี้ในส่วนของ ข้อเสนอของ มองเตสกิเออร์นะครับเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ ในการที่รัฐบาลมีอำนาจจำกัดโดยการแยกและถ่วงดุลอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนะครับข้อเสนอแนะของส่วนข้อเสนอแนะของของเฮเกลนะครับเกี่ยวกับจิตใจและความคิดของคนเป็นตัวกำหนดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะครับการเมืองและรัฐบาลจะดีหรือเลวก็ขึ้นอยู่กับความคิดและจิตใจของคนในขณะนั้นนะครับทีนี้ในส่วนของข้อเสนอของเบนทัมนะครับเกี่ยวกับพันธะทางอำนาจของรัฐบาลในการสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่คนจำนวนมากที่สุดนะครับ ส่วนข้อเสนอแนะของมิลนะครับเกี่ยวกับการรักษาผลประโยชน์ร่วมระหว่างสิทธิประโยชน์ของปัจเจกชนกับส่วนรวมนะครับโดยการสร้างดุลยภาพระหว่างเสรีภาพของคนกับระบบรัฐบาลผู้แทนนะครับแล้วก็ ข้อเสนอ ของมาร์กนะครับเกี่ยวกับวัตถุนะครับเป็นตัวกำหนดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคมทุนนิยมที่เป็นเครื่องมือของ ชนชั้นนายทุนกดขี่ขูดรีดชนชั้นแรงงานไปสู่สังคมคอมมิวนิสต์นะครับที่ถือได้ว่าเป็นข้อข้อจำกัดที่ปราศจากรัฐนะครับและก็ ชนชั้นนะครับทุกคนมีความเสมอภาคและก็ได้รับ ผลตอบแทนจากการทำงานตามความสามารถและความจำเป็นของตนนะครับ วิธีการ ศึกษารัฐศาสตร์ในในแนวปรัชญานะครับเป็นแนวทางการศึกษาที่ ไม่ได้อิงระเบียบวิธี ทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ถือว่าเคร่งเคร่งครัดนะครับ แต่เป็นการ อิงความคิดและความเชื่อนะครับของคนที่เป็นนักปราชญ์คนสำคัญซึ่งปรากฏในรูปของคำสอนนะครับบทสนทนาการพัฒนาเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับการอธิบายความคิดเปรียบเทียบตามข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับการตัดสินใจในเชิง ค่านิยมนะครับข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเป้าหมายในอุดมคตินะครับและแนวประพฤติปฏิบัติซึ่งเป็นเรื่องราวของความรู้สึกนึกคิดการประเมินและก็การให้คุณค่าที่เกิดขึ้นภายในห้วงความคิดและจิตใจนะครับเป็นการใช้เหตุผลตามเงื่อนไขของหลักการทางศีลธรรมและความเชื่อที่ถือว่าจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์อีกนะครับที่สำคัญ คือวิธีการศึกษาดังกล่าวนะครับเป็นการคิดค้นจากบรรทัดฐานทางศีลธรรมเพื่อแสวงหาสิ่งที่ควรจะเป็นตามเป้าหมายอันพึงปรารถนานะครับในในอุดมคติ นะครับมากกว่าการพิสูจน์นะครับหรือการทดลองจากสมมติฐานเพื่อทดสอบความจริงหรือยืนยันความถูกต้องแต่อย่างใดนะครับ การศึกษารัฐศาสตร์ในแนวปรัชญาตามเนื้อหาและวิธีการดังกล่าวนะครับจึงเป็นประโยชน์ในแง่ของการสร้างรากฐานทางทฤษฎีให้แก่การศึกษารัฐศาสตร์ในปัจจุบันนะครับโดยที่การศึกษารัฐศาสตร์ในแนวปรัชญานั้นได้มีส่วน ช่วยอย่างสำคัญในการกำหนดโครงของเนื้อหาสาระที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับหรือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของวิชารัฐศาสตร์นะครับเช่นเรื่องราวที่เกี่ยวกับรัฐนะครับการเมืองรัฐบาลการปกครองกฎหมายและประชาชนพลเมืองนะครับการกำหนดมาตรฐานทางคุณค่าเช่นความดีความยุติธรรมความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพและคุณธรรมนะครับการแสวงหาเป้าหมายที่ พึงประสงค์เช่น รัฐที่ดี การปกครองที่ดี ประโยชน์สูงสุดของคนจำนวนมากที่สุดนะครับ ผู้ปกครองที่ดี คนดีและพลเมืองต่างๆนะครับ ซึ่งมีอีกหลากหลายประเด็นที่ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ซึ่งรากรากฐานดังกล่าวนะครับ จะช่วยให้การศึกษารัฐศาสตร์ในปัจจุบันนะครับ ได้ใช้เป็นแนวทางและบรรทัดฐานในการศึกษาทำให้สามารถกำหนดขอบข่ายแยกแยะจัดหมวดหมู่นะครับ รวมถึงการขยายผลเพิ่มเติมในการแสวงหา ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็พัฒนาวิธีการใหม่ๆ เพื่อสร้างสมมติฐานพิสูจน์ทดสอบ แล้วก็ยืนยันนำไปสู่การสร้างความรู้และทฤษฎีให้มีความหนักแน่นนะครับ ในความถูกต้องและความจริงที่มีความน่าเชื่อถือมากมากขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ วิธีการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวปรัชญานะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่สองนะครับ เป็นวิธีการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวสถาบันและโครงสร้างนะครับ การศึกษารัฐศาสตร์แนวสถาบันและโครงสร้างให้ความสนใจทั้ง ในส่วนที่เป็นสถาบันทางการเมืองการปกครองโครงสร้างและการทำหน้าที่ของสถาบันต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยให้ความสำคัญกับค่านิยมที่เกี่ยวกับความเป็นสถาบันนะครับ หรือว่าความมั่นคงที่มีเสถียรภาพนะครับ เป็นปึกแผ่นของสถาบันนะครับ สมรรถภาพและประสิทธิภาพการทำหน้าที่การแบ่งแยกหน้าที่กันทำนะครับ ตามความแตกต่างและความชำนาญเฉพาะด้าน รวมทั้งการสนับสนุนและการเข้ามามีส่วนร่วมของสมาชิกและประชาชน นอกจากนี้ยัง รวมถึงฐานะของสถาบันทางการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบย่อยของระบบการเมืองนะครับ และบทบาทของสถาบันทางการเมืองในการ ดำรงรักษาความอยู่รอดของระบบการเมืองนะครับ และการพัฒนาทางการเมืองด้วยนะครับ สถาบันทางการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้ง องค์กรที่ที่เป็นทางการนะครับ หรือว่าไม่เป็นทางการ อาจจะเป็นองค์กรที่จัดตั้งโดยฝ่ายรัฐและผู้ปกครอง หรือจัดตั้งโดยฝ่ายประชาชน ผู้รับการปกครองก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญอยู่ที่การทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ และมีผลกระทบต่อ ระบบการเมืองนะครับ หรือมีวัตถุประสงค์ในทางการเมืองนะครับ ซึ่ง สถาบันทางการเมืองนะครับ จะมีลักษณะสำคัญคือหนึ่ง มีแบบแผนของ พฤติกรรมตามเกณฑ์นะครับ และบรรทัดฐานนะครับ สอง มีโครงสร้างขององค์กรคอยกำกับรูปแบบและวิธีปฏิบัติกิจกรรมทางการเมืองนะครับ แล้วก็สามมี ปฏิสัมพันธ์ในกิจกรรมทางการเมืองด้านต่างๆนะครับกับสถาบันอื่นๆทั้งกับภายในและภายนอกสถาบันนั้นๆนะครับส่วนเสถียรภาพความมั่นคงของสถาบันทางการเมืองหรือความเป็นสถาบันนะครับซึ่งประเด็นนี้ฮันติงตันนะครับเห็นว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยสองประการด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งขอบเขตของการสนับสนุนนะครับแล้วก็สองระดับความเป็นสถาบันนะครับเช่นการปรับตัว ความสลับซับซ้อนความเป็นอิสระและความเป็นปึกแผ่นครับ โครงสร้างหน้าที่ทางการเมืองนะครับให้ความสำคัญกับส่วนที่เกี่ยวกับหน้าที่ของระบบการเมืองเป็นหลักนะครับโดยเชื่อว่าระบบการเมืองแต่ละระบบอาจมีโครงสร้างที่แตกต่างกันได้นะครับแต่เชื่อว่าทุกระบบการเมืองจะทำหน้าที่พื้นฐานเหมือนๆกันนะครับได้แก่หนึ่งทำหน้าที่ในการดำรงแบบแผนดั้งเดิมของระบบการเมืองให้คงอยู่อย่างต่อเนื่อง สอง ทำหน้าที่ในการทำให้ระบบการเมืองบรรลุสู่เป้าหมาย สาม ที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ สี่ หน้าที่ในการปรับตัวของระบบการเมือง แล้วก็ ห้า หน้าที่ในการบูรณาการระบบการเมืองให้มีความเป็นเอกภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับทั้งนี้การที่ จะทำหน้าที่ตามโครงสร้างของระบบการเมืองนะครับมีลักษณะที่สำคัญคือ หนึ่ง ลักษณะของหน้าที่ทั่วไปในการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับเช่นการควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกในสังคมการระดมทรัพยากรมาใช้การจัดสรรสิ่งที่มีคุณค่านะครับ สอง ลักษณะของหน้าที่ในการแปลงปัจจัยประกอบที่เกี่ยวข้องต่างๆให้เป็นผลนะครับเช่นการแสดงออกถึงผลประโยชน์ของกลุ่มผลประโยชน์ต่อระบบการเมืองการเรียกร้องผลประโยชน์การสร้างกฎและกำหนดนโยบายการบังคับใช้กฎหมายและการนำนโยบายไปปฏิบัติ นะครับการปรับใช้และตีความกฎหมายและนโยบายนะครับแล้วก็ สาม ลักษณะหน้าที่ในการปรับตัวและบำรุงรักษาระบบการเมืองให้ดำรงคงอยู่โดยมี ความสืบเนื่องนะครับเช่นการเพิ่มความสามารถในการทำหน้าที่ ได้หลายอย่างนะครับการให้มีการเรียนรู้ฝึกฝนอบรมบุคลากรการสร้างสมาชิกใหม่เข้ามาทดแทนการรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นการสนับสนุนจากภายนอกนะครับ วิธีการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวสถาบันและโครงสร้างนะครับเป็นการศึกษาที่เน้นในเชิงพฤติกรรม ในการเปรียบเทียบนะครับและในเชิงการพัฒนา นะครับซึ่งโดยที่ได้รับอิทธิพลทางความคิดเกี่ยวกับระเบียบวิธีจากวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์และชีววิทยาเนื้อหาสำคัญและคำอธิบายจึง มุ่งสนใจ ที่การจัดระเบียบแบบแผนทางพฤติกรรมและรูปแบบทางโครงสร้างด้านต่างๆของสถาบันหลักทางการเมือง การเปรียบเทียบระเบียบแบบแผนที่เป็นลักษณะทั่วไป และจุดมุ่งหมายเฉพาะในการทำหน้าที่ของสถาบันทางการเมืองและระเบียบแบบแผนของทิศทางกระบวนการและขั้นตอนการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าค่อนข้างมีความแน่นอนและสืบเนื่องของสถาบันและโครงสร้าง ในการทำหน้าที่ตอบสนองต่อการสร้างดุลยภาพนะครับการสร้างความสัมพันธ์สอดคล้องซึ่งกันและกันนะครับเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายสูงสุดก็คือความอยู่รอดและการพัฒนาของสถาบันและระบบการเมือง ซึ่งตามวิธีการศึกษาพื้นฐานทางความคิดและจุดเน้นของเนื้อหาสาระและคำอธิบายดังกล่าวสะท้อนเห็นว่าการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวสถาบันและโครงสร้างนะครับให้ความสำคัญกับการกำหนดหรือจัดระเบียบแบบแผนที่มีความสอดคล้องสัมพันธ์กันนะครับมีความคงที่แน่นอนทั้งในส่วนของกลไกและโครงสร้างหลักของสถาบันทางการเมือง ในส่วนของการทำหน้าที่ของสถาบันทางการเมืองและในส่วนของเป้าหมายของสถาบันและระบบการเมืองนั้นๆนะครับ สามารถเทียบเคียงได้คล้ายกับการทำงานของระบบสิ่งมีชีวิต อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ประโยชน์ของการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนว สถาบันและโครงสร้างนะครับก็คือการสร้างรูปแบบจำลองทั่วไปการศึกษาระบบการเมืองอย่างเป็นลักษณะทางจักรกลนิยมนะครับและชีววิทยาที่มีส่วนประกอบย่อยของฟันเฟืองและการทำงานของฟันเฟืองอย่างเป็นระบบระเบียบที่แน่นอนนะครับ และการมีแบบแผนของพฤติกรรมการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ภาวะสมดุล นะเพื่อความอยู่รอด ยังมีทิศทางที่คงที่นะครับซึ่งสามารถใช้เป็นรากฐานในการขยายขอบเขตของการศึกษารัฐศาสตร์ให้กว้างขวางออกไป โดยการเพิ่มเติมสร้างปัจจัยใหม่ๆเกี่ยวกับสมมติฐานข้อมูลตัวแปรและแบบแผนของความสัมพันธ์ใหม่ๆทั้งภายในและภายนอกนะครับรวมทั้งการประยุกต์การศึกษาในเชิงพลวัตซึ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่แทนการเปลี่ยนแปลงเพื่อกลับไปหาจุดสมดุล เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ มิติทางวัฒนธรรมค่านิยมและสิ่งแวดล้อมภายนอกก็จะสามารถยกระดับ พัฒนาการของการศึกษารัฐศาสตร์นะครับให้มีความสร้างสรรค์ทฤษฎีใหม่ๆเพิ่มเติม ขึ้นมาได้ต่อไปนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาสาระที่ เกี่ยวข้องกับประเด็นที่สองนะครับเป็นวิธีการศึกษาตามแนว สถาบันและโครงสร้างนะครับ ในส่วนของประเด็นที่สามนะครับเป็นวิธีการศึกษารัฐศาสตร์ตามแนวระบบและวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับ การศึกษารัฐศาสตร์แนวระบบ และวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับมีเนื้อหาสาระที่สำคัญเกี่ยวกับลักษณะร่วมนะครับที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกันของระบบการเมืองขั้นตอนและการทำงานของระบบการเมืองนะครับการดำรงอยู่ของระบบการเมืองและความแตกต่างของระบบการเมือง ลักษณะร่วมที่เหมือนหรือคล้ายคลึงกันของระบบการเมืองนะครับเกี่ยวข้องกับส่วนประกอบสำคัญของระบบการเมืองซึ่งได้แก่ส่วนของตัวระบบการเมืองเช่น องค์กรอำนาจทางการเมืองระบบการเมืองและประชาชนประชาคมทางการเมืองนะครับ ส่วนของปัจจัยนำเข้าเช่นการเรียกร้องและการสนับสนุนนะครับส่วนของปัจจัยกระบวนการกระบวนการการแปรเปลี่ยนนะครับเช่นการตัดสินใจการสั่งการการใช้ดุลพินิจการต่อรองการแสวงหาทางเลือกและเป้าหมายนะครับส่วนของปัจจัยการส่งออกนะครับเช่นกฎหมายและนโยบายนะครับส่วนของปัจจัยหรือข้อมูลย้อนกลับเช่น ปฏิกิริยาโต้ตอบระหว่างประชาชนกับระบบการเมืองในรูปของความพึงพอใจไม่พอใจนะครับการ เปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของระบบการเมืองการรับรู้การประเมินการทบทวนและการกำหนดพฤติกรรมใหม่เกี่ยวกับการตัดสินใจ และส่วนของสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นสิ่งแวดล้อมภายในและสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับขั้นตอนและการทำงานของระบบการเมือง เป็นระบบหลักในการทำงานของของระบบการเมืองนะครับก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างปัจจัยประกอบย่อยของระบบการเมืองทั้งในรูปของการบูรณาการร่วมกันและการส่งรับอิทธิพลซึ่งกันนะครับทั้งนี้โดย เป็นไป ได้อย่างเป็นระบบนะครับมีลำดับและมีระเบียบแบบแผนรองรับที่ชัดเจนนะครับซึ่งได้แก่การส่งปัจจัยนำเข้านะครับซึ่งประกอบด้วยความต้องการและการสนับสนุนเข้าไปสู่ กลไกของกระบวนการแปรเปลี่ยนให้ตัดสินใจแก้ปัญหานะครับเพื่อนำเอาปัจจัย ส่งออกประกอบด้วยกฎหมายนโยบายต่างๆนะครับเพื่อสนองตอบต่อความต้องการและการสนับสนุนโดยมีปัจจัยย้อนกลับสะท้อนให้รู้ว่าสามารถ สนองสนองความต้องการ และได้รับการสนับสนุนต่อการคัดค้านนะครับจำเป็นต้องมีการทบทวนแก้ไขอย่างไรนะครับรวมทั้งการตอบโต้กับสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของระบบไปพร้อมกันด้วยนะครับ การดำรงการดำรงอยู่นะครับของของระบบการเมืองก็ขึ้นอยู่กับสมรรถนะหรือความสามารถของระบบการเมืองในการสนองตอบต่อความต้องการและการได้รับการสนับสนุนที่ได้ดุลยภาพนะครับรวมทั้งความสามารถในการรับรู้โต้ตอบและการแก้ไขปัญหาที่ได้จากปัจจัยย้อนกลับและปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพและความเหมาะสมสอดคล้องอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะระบบการเมือง แบบระบบเปิดนะครับทั้งนี้เนื่องจากสมรรถนะหรือว่าความสามารถของระบบการเมืองดังกล่าวจะเป็นเครื่องค้ำจุนระบบการเมืองให้มีพลวัตในการปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะครับและมีเสถียรภาพในการดำรงคงอยู่ต่อไปได้นะครับความแตกต่างของระบบการเมือง นอกเหนือจากส่วนที่เป็นระบบการเมืองซึ่งเป็นส่วนกำหนดรูปแบบทางการเมืองการปกครองตามลักษณะเงื่อนไขทางอุดมการณ์นะครับปัจจัยสำคัญที่มีส่วนกำหนดความแตกต่างของระบบการเมืองก็คือวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมทางการเมืองของมวลชนและวัฒนธรรมทางการเมืองของชนชั้นนำนะครับทั้งนี้เนื่องจากวัฒนธรรมทางการเมืองนั้นเป็นตัวกำหนดแบบแผนพฤติกรรมทางการเมืองทั้งพฤติกรรมของประชาชนทั่วไปและพฤติกรรมทางการเมืองของผู้ปกครองนะครับและองค์กรก็ หรือว่าองค์กรอำนาจนะครับหรือสถาบันทางการเมืองในในในระบบการเมืองนะครับวัฒนธรรมทางการเมือง มีพัฒนาการ มาจากแบบแผนของทัศนคติเกี่ยวกับความโน้มเอียงในการรับรู้ต่อระบบการเมืองการสร้างความโน้มเอียงในความรู้สึกต่อระบบการเมืองและความโน้มเอียงเกี่ยวกับการประเมินค่าซึ่งทัศนคติเกี่ยวกับความโน้มเอียงทั้งสามประการดังกล่าวส่งผลต่อการตระหนักรู้นะครับการกำหนดบทบาทและการแสดงออกทางการเมืองใน สี่ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลักษณะการรับรู้ทั่วไปกว้างๆนะครับเกี่ยวกับระบบการเมือง สอง ลักษณะการเข้าใจระบบการทำงานเชิงโครงสร้างและกระบวนการของระบบการเมือง สาม ลักษณะการเรียนรู้ในเชิงลึกเกี่ยวกับกิจกรรมสำคัญของระบบการเมืองที่มีผลกระทบต่อตน สี่ ลักษณะการมีความต้องการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ในการรับส่งอิทธิพลระหว่างตนเองกับระบบการเมืองครับวัฒนธรรมทางการเมืองในภาคของชนชั้นนำหรือผู้ปกครองมีสองแบบด้วยกันนะครับซึ่งได้แก่หนึ่งวัฒนธรรมทางการเมือง อำนาจนิยมนะครับสองวัฒนธรรมทางการเมืองแบบประชาธิปไตยนะครับส่วนวัฒนธรรมทางการเมืองในภาคประชาชนคนใต้ปกครองมีสามแบบด้วยกันนะครับมีหนึ่งแบบคับแคบสอง แบบไพร่ฟ้าแล้วก็สามแบบมีส่วนร่วม สำหรับวัฒนธรรมทางการเมืองที่มีส่วนส่งเสริมและเหมาะสมกับการเมืองระบอบประชาธิปไตยก็คือวัฒนธรรมทางการเมืองพลเมืองนะครับซึ่งเป็น วัฒนธรรมที่มีการผสมผสานโดยที่มีความโน้มเอียงไปทางการมีส่วนร่วมทางการเมืองสูงนะครับเป็นวัฒนธรรมที่ก่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการใช้อำนาจของผู้ปกครองหรือรัฐบาลกับการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยวัฒนธรรมทางการเมืองดังกล่าวมีลักษณะเด่นที่มีความสามารถในการเป็นผู้ใต้ ปกครองของประชาชนนะครับวิธีการศึกษาของรัฐศาสตร์แนวระบบและวัฒนธรรมนะครับมีความหมายคล้ายคลึงกันกับแนวสถาบันและโครงสร้างค่อนข้างมากด้วยกันนะครับมีจุดต่างที่สำคัญเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการคำนึงถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางการเมืองการศึกษาทางการเมืองในฐานะที่เป็นระบบเปิดมากกว่าระบบปิดนะครับเป็นการศึกษาที่มีภาวะพลเมืองไม่หยุดนิ่งนะครับอยู่กับที่และเป็นการศึกษาที่ไม่จำกัดอาณาบริเวณเฉพาะปัจจัยภายในระบบเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส่วนที่มีความแตกต่างที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมทางการเมืองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นอกจากจะเป็นปัจจัยจำแนกความแตกต่างของระบบการเมืองนะครับยังถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาการศึกษาทางรัฐศาสตร์ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการสร้างจุดแข็งใหม่ที่ ช่วยให้การศึกษา เป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับอันเป็นรากฐานเชื่อมโยงกับพฤติกรรมทางการเมืองของคนผู้ปกครองและสถาบันทางการเมืองได้อย่างซับซ้อนให้มีความใกล้ชิดและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถศึกษาพฤติกรรม ทางการเมืองมีแบบแผนได้สามารถเชื่อมโยงสัมพันธ์แบบแผนพฤติกรรมของคนกับระบบการเมืองได้ช่วยสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงปฏิสัมพันธ์และพัฒนาการของระบบการเมืองอันเป็นผลมาจากปัจจัยด้านวัฒนธรรมทางการเมืองได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ มีประโยชน์ต่อการอธิบายและทำนายปรากฏการณ์ทางการเมืองการใช้หรือพัฒนาปัจจัยทางวัฒนธรรมทางการเมืองให้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาระบบการเมืองโดยการสร้างกระบวนการกล่อม กล่อมเกลาทางการเมืองที่เหมาะสมเพื่อหล่อหลอมวัฒนธรรมทางการเมืองให้สอดคล้องกับระบบการเมือง หรือเป็นการสร้างพฤติกรรมทางการเมืองที่พึงปรารถนาในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งในภาคประชาชนผู้ใต้ปกครองและก็ภาครัฐบาลหรือผู้ปกครองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเนื้อหาสาระประเด็นสำคัญนะครับในส่วนของวิธีการศึกษาทางรัฐศาสตร์ในคลิปที่สามนะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับหวังว่าท่านผู้ฟังคลิปบรรยายนะครับคงจะได้ องค์ความรู้และก็วิธีการในการศึกษาทางรัฐศาสตร์นะครับซึ่งจะสามารถนำไปกำหนดเป็นประเด็นสำคัญในการวิเคราะห์หรือว่าอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองหรือการทำความเข้าใจทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับในสังคมปัจจุบันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ